อาถรรพ์ป่าเขาใหญ่ ดงพญาไฟ ตอน ผีพลางตา ดงพญาไฟหรือดงพญาเย็น ส่วนหนึ่งในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเคยเป็นป่ารกทึบอันตราย เป็นที่ล่ำลือกันว่า มีทั้งสัตว์ร้าย และอาถรรพ์จากภูตผี เจ้าป่า เจ้าเขา บัดนี้ได้มีถนนตัดผ่านพื้นที่ป่าบางส่วน และเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่มีคุณค่า แต่ก็ยังคงความลึกลับไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งยังมีผู้คนมากมาย ที่สูญหาย เข้าไปในป่าอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครได้พบเจอพวกเขาอีกเลย บางส่วนที่รอดออกมาได้ ก็มักมีเรื่องเล่าแปลกประหลาดพิสดารมาให้ได้ตื่นเต้นกันอยู่เรื่อยไป มีเหตุการณ์หนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2552 เด็กหญิงณัชชาโป่งสันเทีย หรือน้องเอ๊ะวัย 7 ปี พร้อมครอบครัว พากันไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และได้ลงเล่นน้ำตกกลองแก้ว เพราะเห็นว่าดูปลอดภัย มีนักท่องเที่ยวเยอะ และอยู่ใกล้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของอุทยาน ไม่ห่างจากเจ้าหน้าที่อุทยานมากนัก วันนั้นมีนักท่องเที่ยวมากมาย เพราะเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์พอดี เหตุการณ์ต่างๆเป็นไปอย่างปกติ และเมื่อถึงเวลาเดินทางกลับบ้าน ทุกคนขึ้นรถกลับ และออกรถไป จนกระทั่งออกจากตัวอุทยาน ปรากฏว่า ลืมเด็กหญิงเอ๊ะเอาไว้ ราวกับว่าทุกคนพร้อมใจกันลืมซะอย่างนั้น ซึ่งกลุ่มที่มาเที่ยว มีด้วยกันทั้งหมด 15 คน เมื่อรู้ตัวจึงรีบกลับไปรับน้องเอ๊ะตรงบริเวณเดิมที่ลงเล่นน้ำ แต่เมื่อกลับมาถึง ต่างก็ไม่เจอน้องเอ๊ะอีกแล้ว พ่อแม่และญาติญาติตกใจมาก จึงรีบแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ทันที ทุกฝ่ายต่างตกใจและเป็นห่วงเด็ก เพราะยังเล็กมาก นายมาโนชหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รีบประสานงานขอกำลังเจ้าหน้าที่ มูลนิธิร่วมกตัญญูจำนวน 15 นาย พร้อมเกณฑ์เจ้าหน้าที่อุทยานทั้งหมดกระจายกันออกไปตามหาเด็กหญิงทันที โดยกำชับว่า ให้ค้นหาทุกซอกทุกมุม โดยเฉพาะบริเวณแหล่งน้ำ กำลังส่วนหนึ่ง ดำน้ำค้นหาตั้งแต่น้ำตกชั้นที่ 1 ลงไปจนถึงชั้นที่ 3 เพื่อว่าเด็กหญิงจะพลัดตกน้ำ แต่ก็ไม่พบร่องรอยแต่อย่างใด จนถึงเวลาค่ำ ไม่สามารถดำเนินการค้นหาได้อีก เจ้าหน้าที่ จึงตัดสินใจหยุดการค้นหาชั่วคราว พ่อแม่และญาติของเด็กร้องไห้กันระงม ราวกับเด็กเล็กๆอย่างน่าเวทนา ทุกคนพากันไปกราบไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ เพื่อให้คุ้มครองน้องเอ๊ะจากอันตรายและสัตว์ร้ายทั้งปวง วันที่ 16 ก็ยังไม่พบตัวน้องเอ๊ะ ไม่พบแม้แต่ศพ ความหวังเริ่มหมดลงทุกที พ่อแม่เด็กเริ่มใช้วิธีทางไสยศาสตร์เข้าช่วย มีการขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเปิดป่าต่างๆนานา เจ้าหน้าที่ที่ยังคงค้นหาต่อไปแทบจะเรียกได้ว่าพลิกแผ่นดิน โดยเฉพาะตามแอ่งน้ำ ซอกหิน บริเวณที่เด็กเล่นน้ำอยู่ครั้งสุดท้าย จนกระทั่งวันที่ 17 อยู่ๆ เจ้าหน้าที่ก็พบน้องเอ๊ะ ซึ่งสวมเสื้อยืดคอกลมสีส้ม กางเกงขาสั้นสีเทา นอนสลบอยู่บนโขดหินบริเวณใกล้กับที่เธอลงเล่นน้ำนั่นเอง สภาพของเธออิดโรยอ่อนแรง เนื่องจากไม่ได้กินอาหารมาเป็นเวลาถึง4 วัน 4 คืน ได้แต่อาศัยน้ำตามแอ่งน้ำตกประทังชีวิต ตามลำตัวพบทากดูดเลือดจนตัวเป้งเกาะอยู่ 20 ตัว และเห็บกัดเกาะตามลำตัวอีกเป็นร้อย เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที หลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์เหลือเชื่อ ถูกถ่ายทอดออกจากปากของเด็กหญิง ทำให้หลายคนถึงกับตกตะลึง เพราะเธอเล่าว่า เธอนั่งอยู่บริเวณโขดหินที่เดิม รอให้พ่อแม่กลับมารับ ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย พอตกกลางคืน เธอก็เข้าไปหลบตามซอกหิน ด้วยความหวาดกลัวความมืดและสัตว์ร้าย พอรุ่งขึ้น มีคนมาเที่ยวบริเวณนั้นมากมาย เธอพยายามดิ้นรนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครมองเห็นเธอเลยสักคน ทั้งพ่อแม่และเจ้าหน้าที่อุทยาน เชื่อว่าเด็กหญิงไม่ได้โกหก เพราะเธอคงไม่กล้าเดินเข้าป่าลึก เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งกับผู้ที่มาท่องเที่ยว ไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่อุทยานเองก็เคยหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เชื่อว่านี่คือการเล่นตลกของผีป่า หรือเจ้าที่เจ้าทาง หรือที่เรียกกันว่า ผีบังตานั่นเองถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรานะคะ